สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอั้มเอ๊งกันอีกเช่นเคยนะครับ และคลิปนี้เราก็มาอยู่กันในอนิเมะเรื่องชีวิตไม่ง่ายของนางร้ายเลเวล 99 ความเดิมตอนที่แล้ว ทางโรงเรียนให้ทุกคนเนี่ยวัดพลังเพื่อทราบเลเวลของตัวเอง คนอื่นๆนั้นมีเลเวลสูงสุดแค่เลเวล 10 ส่วนยูมิเอล่านั้นเลเวลทะลุตันเพดาน เธอจะทำยังไงต่อจากนี้ไป ก่อนจะรับชมผมก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยวู้ฮู้
'Cause you know this sound in the middle of the night, in the middle of the night.
ในห้องประชุมได้แตกตื่นกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นครูหรือนักเรียนเวล 99 เหรอ เลเวล 99 ละจริงดิเป็นไปไม่ได้เพราะเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนั่นเองแหละครับ คนเลเวล 99 ในโลกนี้ยังไม่เคยมีด้วยซ้ำยูมิเอล่าก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมีเลเวลที่สูงมากขนาดนี้ ส่วนทางครูใหญ่ได้บอกว่าเรื่องนี้มันต้องเกิดข้อผิดพลาดแน่ๆ เดี๋ยวไปเอาเครื่องเวทวัดพลังมาใหม่แล้วกัน ครูใหญ่ได้เอาลูกแก้ววัดพลังเวทมาใหม่แล้ว ให้ยูมิเอล่าลองตรวจสอบอีกครั้ง ผลที่ออกมาก็ยังเป็น 99 ตามเดิมแหละครับ ครูผู้ช่วยเลยได้ถามยูมิเอล่าว่า รู้หรือเปล่า ตัวเองมีเลเวลสูงขนาดนี้ยูมิเอล่าที่ได้คิดในใจอยู่ คงไม่ปกปิดมันแล้ว เพราะว่าเรื่องมาถึงขนาดนี้ เลยได้ตอบออกไปว่ารู้แล้วค่ะ แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะสูงขนาดนี้ ครูอีกคนเลยได้ถามว่า ลูกแก้ววัดพลังนี้มันก็ปกตินะ ได้เรียนตุกติกปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า ยูมิเอล่าก็ได้ยินการเหมือนเดิมว่าเป็นไปตามนั้นแหละค่ะ เลเวลของฉันคือ 99 ครูผู้ช่วยชายอีกคนเลยได้พูดต่อว่ายูมิเอล่าทันทีว่าเธอนั้นเป็นคนโกหก เพราะว่าเลเวลสูงขนาดนี้ได้ต้องปราบอสูรมาแล้ว ไม่อย่างนั้นมันไม่ขึ้นหรอกยูมิเอล่าก็ได้คุยกับตัวเองล่ะครับ ก็ปราบมันมาตั้งหลายครั้งแล้วจริงๆนี่นาปราบมันมานับครั้งแล้วไม่ถ้วน นักเรียนเริ่มเอะอะกันครูใหญ่ก็ได้บอกให้ทุกคนนั้นอยู่ในความสงบ และให้ทุกคนใจเย็นๆก่อน เพราะว่าเดี๋ยวชั่วโมงเรียนก็รู้ได้แหละครับ ว่าเธอนั้นพูดโกหกหรือเปล่าครูใหญ่จึงให้ยูมิเอล่านั้นกล่าวคำทักทายกับทุกคน แล้วกลับไปนั่งที่ได้ แม้กระทั่งครูใหญ่เองก็ยังสงสัยในตัวยูมิเอล่าเลยล่ะครับยูมิเอล่าได้เดินออกมากล่าวคำทักทายที่หน้าเวที นักเรียนเริ่มซุบซิบนินทากันใหญ่ยูมิเอล่าได้แต่คิดว่าเลวร้ายที่สุดก็แค่หนีออกจากประเทศคนเดียวแล้วนะ เธอได้กลับไปนั่งที่ในเรื่องราวของเกมนี้อลิเชียต้องเด่นเพราะเป็นสามัญชนคนเดียวที่มาเรียนที่นี่ แต่ความสนใจนั้นได้หายไปหมดเพราะตัวเธอนั่นเองยูมิเอล่านั้นก็ได้แต่ขอโทษอลิเชียในใจ ภาพได้ตัดมาที่งานเลี้ยงฉลองนักเรียนใหม่ยูมิเอล่าที่ยืนอยู่คนเดียวนั้นก็ได้คิดกับตัวเองว่า คงจะไม่มีใครเข้ามาญาติดีกับเขาด้วยหรอก ถึงจะเป็นคนรู้จักก็ตาม เธอจึงได้ตัดสินใจที่จะออกไปจากงานดีกว่า ระหว่างที่เธอกำลังเดินออกมาจากงานนั้น วิลเลียมได้วิ่งตามเธอมา แล้วได้เรียกยูมิเอล่าให้หยุดและได้ถามไปว่าได้ใช้ลูกไม้อะไรในการวัดพลังในตอนนั้น เพราะว่าจนถึงตอนนี้ ก็ไม่มีใครเชื่อหรอกครับว่ายูมิเอล่านั้นเลเวล 99 จริงๆ วิลเลียมได้ต่อว่ายูมิเอล่าเป็นชุด แต่เจ้าชายเอ็ดวินได้เข้ามาห้ามวิลเลียมไว้ แต่การเข้ามาห้ามในครั้งนี้ก็ไม่ได้เป็นกลางสักเท่าไหร่หรอกครับ แค่ไม่อยากให้เรื่องราวมันเอะอะโวยวายไปก็เท่านั้น เจ้าชายก็ยังดูถูกดูแคลนมิเอล่าอยู่ดี ว่าเป็นพวกศูนย์กลาง เธอนั้นก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรหรอกครับ เอ็ดวินได้บอกกับยูมิเอล่าว่าวิลเลียมนั้นได้พยายามอย่างมากในการฝึกวิชาดาบ เพราะแบบนั้นเขาจึงมีเลเวล 10 ก่อนเข้าเรียน และสิ่งที่เธอทำอยู่นี้มันเหมือนกำลังเหยียบย่ำความยากลำบากของเขาอยู่ ยูมิเอล่าที่ได้ฟังก็ไม่รู้จะตอบว่าอะไรหรอกครับ ก็เลยได้ตอบไปสั้นๆว่าจ้ะ แล้วเธอก็ได้คิดว่าทำไมใครๆถึงมองว่าตัวเธอนั้นใช้ลูกไม้โกงในการวัดพลังกันนะ แต่ก็ไม่แปลกที่เลเวลขนาดนี้จะมีคนสงสัยกัน ยูมิเอล่าก็ยังยืนยันคำเดิมกับวิลเลียมและเอ็ดวินว่าตัวเองนั้นเลเวล 99 และได้บอกกับทั้งสองคนไปว่าครูใหญ่เองก็บอกไว้แล้วนี่ หากมีอะไรสงสัยเริ่มชั่วโมงเรียนก็น่าจะเข้าใจกันทั้งคู่ก็ยังไม่เชื่อยูมิเอล่าอยู่ดีแหละครับ และคนที่ 3 ของผู้กล้าในเรื่องก็เข้ามาเสริมทัพนั่นก็คือออสวอนให้ตายสิเลเวล 99 เนี่ยมันเกินจริงไปหน่อยไหมนะ หาเรื่องที่มันโกหกที่ดีกว่านี้หน่อยจะได้ไหม เอ็ดวินเลยได้เข้าไปท้าให้ยูมิเอล่านั้นแสดงให้ดูเป็นขวัญตาหน่อย ว่าเวทมนต์ที่เลเวล 99 เขาใช้กันน่ะมันเป็นยังไง ยูมิเอล่าจะทำให้ดูก็ได้อยู่หรอก แต่ไม่อยากให้มันเอะอะโวยวายกันไป ยูมิเอล่าเลยเบี่ยงเบนความสนใจไปที่อลิเชียที่กำลังยืนอยู่คนเดียว เพราะไม่รู้จะไปพูดกับใคร เพราะตัวเธอนั้นเป็นแค่สามัญชนคนธรรมดา ทั้ง3ผู้กล้าที่ได้รู้จักกับอลิเชียแล้ว ก็เห็นด้วยอย่างที่ยูมิเอล่าพูด เพราะว่าสนทนากับคนที่โกหกไปก็เท่านั้น เดี๋ยวก็รู้ในวันเรียนเองแหละ และขอแสดงอะไรที่มันเจ๋งๆให้ดูหน่อยก็แล้วกัน เอ็ดวินพูด ทั้ง3คนก็ได้เดินจากไป จึงทำให้ยูมิเอล่านั้นโล่งใจมาก จนถอนหายใจออกมา เธอนั้นได้กลับไปที่บ้าน สาวใช้ได้ถามว่าทำไมกลับมาไวจังคะคุณหนู ยูมิเอล่าเลยได้ตอบกลับไป ก็มันน่าเบื่อนี่ อยู่ไปก็คงไม่มีใครเข้ามาญาติดีด้วยหรอก สาวใช้คนนี้มีชื่อว่าลิต้า เธอเป็นสาวใช้ที่พ่อของยูมิเอล่านั้นส่งมาเพื่อคอยดูแลยูมิเอล่านั่นเอง และเพื่อที่จะไม่ให้ยูมิเอล่านั้นทำตัวตามอำเภอใจ เพื่อหาคู่แต่งงานให้ไวที่สุด ลิต้าได้รู้ว่าเจ้าชายเอ็ดวินลำดับที่2ก็อยู่ชั้นเดียวกันกับยูมิเอล่าด้วย แต่ในใจของยูมิเอล่านั้นเจ้าชายเอ็ดวินมองเธอในแง่ลบสุดๆไปเลย แต่ลิต้าเองก็ยังไม่รู้เรื่องที่ยูมิเอล่านั้นมีเลเวล 99 ยูมิเอล่าเลยได้ถามลิต้าไปว่าพวกศูนย์กลางเนี่ยมันคืออะไรเหรอ ลิต้าที่ได้ยินคำถามนี้เธอก็ต้องตกใจ แล้วเธอก็ได้ตอบบ่ายเบี่ยงไปว่าคุณหนูไม่ต้องสนใจหรอกนะคะ จึงทำให้ยูเมล่ารู้ทันทีว่านี่มันต้องเกี่ยวกับตระกูลโดเนสอย่างแน่นอน ยูเมล่านั้นเลยได้ว่าแดกดันไป ลิต้าเลยได้ยอมพูดถึงเรื่องศูนย์กลางคำว่าศูนย์กลางหมายถึงขุนนางภูมิภาคที่ใช้เวลาอยู่เมืองหลวงแต่ไม่มีตำแหน่งที่นั่นประมาณว่าเป็นขุนนางที่ไร้ประโยชน์ที่ใช้เวลาส่วนมากในการเที่ยวเมืองหลวงแต่โมว่าไปทำงานโดยที่ให้คนอื่นทำงานแทนแต่ไม่เกินขอบเขตของตัวเองและในวันถัดมาคาบเรียนก็ได้เริ่มต้นขึ้นยูมิเอล่าที่อยู่ในห้องก็ยังโดดเดี่ยวเหมือนเดิมแหละครับในขณะที่เธอนั่งอยู่นั้นก็มีเสียงกระซิบกระซาบกันดังขึ้นที่กำลังคุยถึงยูมิเอล่าในทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ซึ่งเธอนั้นก็ได้ยินชัดเจนเพราะว่าเธอมีเลเวลสูงเธอจึงสงสัยว่าอยากให้เธอนั้นพิสูจน์ให้ได้ใช่ไหมว่าเธอนั้นมีเลเวล 99 แต่แล้วเสียงที่คุยกันระหว่างตัวเอกก็ได้ดังขึ้นมาจากหน้าประตูนั่นก็คืออลิเชียและเหล่าผู้กล้าทั้ง3ของเธอยูมิเอล่าก็ได้แปลกใจแหละครับเพราะว่าเขาทั้ง4คนนี้ถ้าตามเนื้อเรื่องของเกมแล้วในตอนที่เข้าเรียนวันแรกพวกเขายังไม่สนิทกันได้ถึงขนาดนี้อาจจะเป็นเพราะตัวตนของเธอในเนื้อเรื่องเลยได้เปลี่ยนไปยูมิเอล่าก็ได้แต่คิดแต่พออลิเชียได้หันมามองยูเอล่าเขาก็มีกิริยาแปลกๆเหมือนครั้งที่เคยเจอกันครั้งก่อนพอถึงคาบบ่ายเป็นวิชาที่เรียนด้วยดาบที่จะเอาไปใช้จริงได้ยูมิเอล่าได้รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะนี่มันเป็นดาบไม้ที่เป็นของที่ระลึกระหว่างทัศนศึกษามันเป็นไอเทมที่เกมเมอร์ทุกคนอยากจะมีแต่เพราะราคามันแพงเลยซื้อไม่ได้ครูได้เข้ามาบอกว่าถึงเวลายืนยันความสามารถของทุกคนแล้วโดยให้ยูมิเอล่านั้นเริ่มก่อนคู่ซ้อมในครั้งนี้นั่นก็คือวิลเลียมที่ได้เสนอตัวออกมาเพื่ออยากจะโชว์ให้ยูมิเอล่านั้นได้เห็นว่าใครนั้นเป็นของจริงกันแน่เขาอยากได้สู้กับเธอมากๆและก็ได้มีเสียงเชียร์ดังสนั่นแต่ไม่ใช่เชียร์ยูมิเอล่าหรอกครับสาวๆนั้นได้เชียร์วิลเลียมกันหมดแต่ก็ยังมีอีกหนึ่งคนที่เฝ้ามองยูมิเอล่าอยู่เหมือนอยากจะเข้ามาพูดคุยด้วยการฝึกได้เริ่มต้นขึ้นยูมิเอล่านั้นคิดว่าจะออมมือยังไงดีเพราะตอนที่ต่อสู้กับอสูรก็ใช้เวทมนต์ซะส่วนใหญ่แต่สมรรถภาพทางร่างกายนั้นก็ไม่แพ้กันเลยวิลเลียมได้พูดถากถางยูเมล่าใหญ่คนหลอกลวงถ้าจะยอมแพ้ก็ยอมแพ้ซะตอนนี้ซะดีกว่านะแต่ทุกคนก็ต้องตกใจแหละครับกับการตั้งท่าของยูเมล่าพร้อมกับหัวเราะออกมากันดังลั่นส่วนวิลเลียมนั้นก็ได้บอกแล้วก็ขำไปด้วยว่าเฮ้ยเฮ้ยรีบตั้งท่าสิท่าแบบนั้นคิดจะยอมแพ้หรือไงยูเมล่านั้นก็ได้ตอบไปว่าต้องขอโทษด้วยเพิ่งเคยใช้ดาบครั้งแรกจะโจมตีเข้ามาแบบนั้นก็ได้นะวิลเลียมที่ได้ยินยูเมล่าพูดมาก็ฉุนแล้วครับเพราะว่าเขาก็เหมือนโดนยูเมล่านั้นหยามอยู่คิดจะล้อเล่นกันไปถึงไหนฮะถึงจะเป็นผู้หญิงฉันก็ไม่ออมมือให้หรอกนะถ้ากระดูกหักเป็นสองท่อนอย่ามาถือโทษโกรธกันเลยวิลเลียมได้วิ่งเข้าไปหายูมิเอล่าทันทีทุกอย่างที่ยูมิเอล่าเห็นมันช้ามากยูมิเอล่านั้นได้หลบการโจมตีของวิลเลียมอย่างง่ายดายและเธอก็ได้ใช้ดาบสกัดไปที่ปลายเท้าของวิลเลียมจึงทำให้เจ้าตัวหัวทิ่มไม่เป็นท่าทุกคนที่ได้เห็นก็ตะลึงกับเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าและก็เหมือนว่าจะรู้ผลแพ้ชนะกันแล้วล่ะครับแต่วิลเลียมเองยังไม่ยอมแพ้ลุกขึ้นมาใช้ดาบเพื่อจะโจมตียูมิเอล่าต่อแต่ยูมิเอล่านั้นแค่ปัดดาบไปเบาๆวิลเลียมก็กระเด็นออกไปไกลหลายโยชน์เธอได้เดินเข้าไปดูว่าวิลเลียมนั้นเป็นอะไรไหม แต่ก็โล่งใจแหละครับเขานั้นยังปลอดภัยดีครูได้นำวิลเลียมไปที่ห้องพยาบาลจึงปล่อยให้ทุกคนฝึกกันต่อแต่ห้ามสู้กันโดยเด็ดขาดพอยูเมล่านั้นหันไปหาทุกคนพวกเขาก็ได้เดินถอยหลังหนียูเมล่ากันหมดนี่เธอได้ออมมือแล้วจริงๆนะถ้าหากเธอเอาจริงวิลเลียมนั้นได้กลายเป็นเนื้อสับไปแล้วเธอจึงได้ซ้อมตวัดดาบเบาๆแต่มันก็เหมือนมีพายุขนาดใหญ่มาทุกครั้งที่เธอตวัดดาบสุดท้ายก็หมดคาบเรียนไปคุณครูผู้สอนก็ไม่มาและคาบต่อไปคือการฝึกเวทมนต์ภาคปฏิบัติยูเมล่าได้เข้ากลุ่มกับคนอื่นๆมีทั้งออสวอนและอลิเชียแต่เธอนั้นไม่เห็นเอ็ดวินเลยถึงยังไงเธอก็ไม่อยากที่จะเข้าไปยุ่งด้วยอยู่ดีครูผู้สอนนั้นได้ให้ทุกคนแสดงเวทมนต์จริงๆออกมาเริ่มแรกขอแค่โดนหุ่นที่ตั้งไว้ตรงหน้าก็พอทุกคนนั้นได้เริ่มเข้าคิวโจมตีหุ่นทีละคนเข้าเป้าทุกดอกแต่ว่าเวทนั้นมันก็เหมือนประทัดแหละครับไปจังหุ่นปอแปะปอแปะเวทที่ทุกคนใช้นั้นก็จะแตกต่างกันออกไปตามที่ตัวเองถนัดหรือตามที่ตัวเองมีพลังเวทนั้นๆเช่นดินน้ำลมและไฟแต่ก็จะมีเวทหายากอย่างเช่นเวทแห่งแสงและเวทความมืดพอถึงตาอลิเชียเธอก็ได้ใช้เวทแห่งแสงของเธอปกติแต่พอคนอื่นเห็นเข้าก็ตื่นเต้นแหละครับเพราะว่าไม่เคยเห็นเวทแห่งแสงมาก่อนนั่นเองส่วนทางด้านพิเทออสวอนนี้เขาสามารถโจมตีหุ่นได้ดีกว่าเพื่อนหุ่นนั้นได้สั่นไหวเลยแหละครับออสวอนเป็นคนที่เชี่ยวชาญด้านเวทมนต์ทั้ง4ประเภทเลยครูผู้สอนนั้นก็ถึงกับเอ่ยปากชมว่าออสวอนอาจจะเป็นอัจฉริยะก็ได้แล้วเจ้าตัวออสวอนนั้นก็ได้พูดกับยูเมล่าว่าถึงตาเธอแล้วนะจะแสดงเวทมนต์ที่แสนวิเศษแบบไหนกันอันนี้ไม่ใช่เป็นคำพูดที่ชื่นชมหรอกครับมันเป็นคำพูดที่ดูถูกกันอยู่นั่นเองแต่เพราะว่าออสวอนไม่ได้อยู่ในคาบเรียนที่ผ่านมาด้วยกันเขาจึงไม่รู้ว่ายูเมล่านั้นเป็นคนทำให้วิลเลียมไปนอนหยอดข้าวต้มอยู่ที่ห้องพยาบาลยูเมล่าได้เดินไปที่จุดเตรียมความพร้อมในการฝึกใช้เวทเธอไม่สามารถที่จะใช้เวททั้งสี่ที่เป็นดินน้ำลมและไฟได้ใช่แล้วล่ะครับเธอเป็นผู้หญิงที่บ้ากามมีแต่พลังเวทแห่งความมืดเท่านั้นแต่ก่อนจะโจมตีหุ่นยูเมล่าได้หันไปถามครูผู้สอนว่าถ้าหากเกิดว่าเจ้าหุ่นนี่พังคงไม่เป็นอะไรใช่ไหมออสวอนได้ตอบแทนครูว่าหุ่นนั้นมันทำขึ้นมาพิเศษขนาดฉันยังทำมันพังไม่ได้เลยแล้วคนอย่างเธอเนี่ยจะทำได้เหรอที่พูดมาทั้งหมดก็มีแต่คำดูถูกทุกคำครูผู้สอนได้เสริมต่อว่าถ้าจะทำมันพังได้ต้องมีพลังเวทที่ทัดเทียมกับจอมเวทในวังแต่ว่าถ้าทำมันพังไปก็ไม่เป็นอะไรหรอกยูเมล่าที่ได้คำตอบแล้วเธอก็ได้เริ่มทันที Dark Flame นี่ก็คือเวทพลังแห่งความมืดเธอได้ปล่อยเวทออกไปเพียงแค่นิดเดียวเวทได้พุ่งออกไปเป็นสีดำๆครูผู้สอนที่ได้เห็นเวทก็ตกใจมากแหละครับเพราะว่าเธอรู้ว่าเวทนี้คือเวทอะไรส่วนออสวอนที่ไม่รู้เกี่ยวกับเวทนี้ก็คิดว่ามันเป็นเวทที่ไม่มีพลังอะไรแต่พอเวทนั้นไปสัมผัสที่หุ่นมันทำให้หุ่นฝึกไหม้และก็ค่อยย่อยสลายไปในทันทีการโจมตี Dark Flame นี้ถึงมันจะดูเหมือนไฟที่ไม่ร้อนก็ตามแต่สามารถละลายได้แม้กระทั่งโลหะหรือไม่ก็หินหุ่นนั้นได้ละลายไปเกือบหมดเหลือแต่ช่วงรองเท้าเอาไว้ออสวอนที่ได้เห็นก็รับไม่ได้กับเรื่องนี้มากๆเขาจึงได้วิ่งออกไปพร้อมตะโกนโวยวายใหญ่ไม่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย และแล้วผู้กล้าคนสุดท้ายก็มาถึงจนได้เอ็ดวินนั้นมาพร้อมกับครูใหญ่พร้อมกับทำหน้ายิ้มละลื่นเขาได้ยื่นหนังสือไล่ออกให้กับยูมิเอล่าเพราะเห็นว่าไม่มีคุณสมบัติกับโรงเรียนราชวงศ์แห่งนี้เรื่องที่ยูมิเอล่านั้นคาใจมาตลอดว่าทำไมไม่เห็นเอ็ดวินในชั่วโมงเรียนเลยนั้นเขาไปทำเรื่องพรรค์นี้มาเองหรอกเหรอครูใหญ่ได้พูดเสริมเอ็ดวินต่อว่าพวกที่โกหกเรื่องเลเวลของตัวเองไม่เหมาะกับสถาบันแห่งนี้อ๋อไม่สิไม่เหมาะกับการเป็นขุนนางของอาณาจักรนี้ด้วยซ้ำหากถูกไล่ออกจากโรงเรียนนี้ก็คงอยู่ประเทศนี้ได้ยากแล้วแหละแต่ครูผู้สอนหญิงได้เข้ามาพูดห้ามไว้ว่ายูเมล่านั้นสามารถใช้เวทแห่งความมืดได้แถมยังทำลายหุ่นที่จอมเวทในวังนั้นยังทำลายยากได้อีกถ้าเราไล่เธอออกเราจะเสียบุคคลที่เป็นอนาคตของที่นี่ไปแต่ครูใหญ่นั้นก็ยังได้ตอบกลับมาว่าแค่หุ่นเวทจอมเวทในวังน่ะก็สามารถทำได้ไม่ใช่เหรอจะให้บอกว่าเป็นเลเวล 99 ก็คงไม่ได้เอาอย่างนี้สิถ้าอยากอยู่ต่อก็ต้องทำให้ครูนี้ยอมรับให้ได้ยูเมล่าได้คิดว่าเอ็ดวินนั้นไม่ว่ายังไงก็จะหาทางไล่ยูเมล่าออกให้ได้อยู่แล้วทั้งหมดนี่มันก็เป็นปัญหาของราชวงศ์ที่ไม่ยอมให้ประเทศอื่นเข้ามาใช้เวทได้ทั้งหมดนี่มันก็เป็นแผนของเอ็ดวินแหละครับแต่ครูผู้สอนหญิงก็ได้เข้ามาขอร้องให้ยูเมล่านั้นจัดเวทความมืดเมื่อกี้อย่างหนักๆเลยเพราะเธอรู้ว่ายูเมล่านั้นไม่ได้ใช้พลังเวททั้งหมดที่มียูเมล่าที่โดนขอร้องมาขนาดนั้นก็ไม่ได้ปฏิเสธไปล่ะครับเข้าใจแล้วค่ะจะปล่อยเวทมนต์นี้ขึ้นท้องฟ้านะคะเธอนั้นได้ขออนุญาตเจ้าชายเอ็ดวินเพื่อใช้เวทมนต์ในครั้งนี้จะทำตามใจก็ได้นี่เอ็ดวินพูดแต่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นใครจะเป็นคนรับผิดชอบยูเมล่าได้ถามเอ็ดวินเอ็ดวินนั้นได้ตอบกลับไปว่าเขาจะเป็นคนรับผิดชอบเองยูเมล่าได้เดินออกไปเพื่อที่จะแสดงพลังเวทให้ดูทันทีและในครั้งนี้เธอคิดว่าเธอจะใช้พลังที่แข็งแกร่งที่สุดที่มีเพียงจอมมารและยูมิเอล่าเท่านั้นที่สามารถใช้ภายในเกมได้แต่ว่าถ้าหากใส่พลังเต็มที่ก็คงจะแย่เธอจึงกักไว้สักหน่อยก็ดีเธอคิดแบบนั้น Black Hole เธอได้ใช้เวทหลุมดำที่บนท้องฟ้ามันเป็นทรงกลมๆแต่มีขนาดใหญ่มากใหญ่ขนาดที่ทุกคนในเมืองนั้นเห็นกันหมดเวทนี้สามารถลบล้างได้อย่างไม่มีเงื่อนไขสสารทั้งหมดในระยะที่กำหนดโดยการควบคุมสนามโน้มถ่วงสรุปก็คือเมื่อเวทมนต์นี้ขยายออกไปแม้อากาศภายในตัวของมันก็จะถูกกำจัดออกไปด้วยและในตอนนี้เวทแบ็คโฮลก็เป็นสูญญากาศที่สมบูรณ์แบบแล้วเพราะอากาศที่อยู่รอบๆมันดูดทุกสิ่งเข้าไปด้วยเวทพลังอันมหาศาลจบการสาธิตยูเมล่านั้นได้หยุดการใช้เวทในขณะที่ทุกคนกำลังหลบกลิ้งล้มกันอยู่รวมถึงครูใหญ่ด้วยเอ็ดวินก็ช็อกแหละครับ <laughs> สะใจเว้ยยูเมล่าได้เดินเข้ามาหาเอ็ดวินแล้วได้พูดออกไปว่าเป็นยังไงบ้างคะฝ่าบาทยอมรับใช่ไหมคะว่าฉันเนี่ยมีเลเวล 99 เอ็ดวินได้ร้องขึ้นมาด้วยความกลัวเลยครับโอ้ยมันมากๆเลยครับผม ตอนต่อไปเนี่ยต้องดูที่ไหน ก็ต้องดูที่นี่แหละครับโอเคแล้วปฏิกิริยากับผู้กล้าทั้ง3คนในตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงเราก็มารับชมกันในตอนหน้านะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยโอ้ยมันมากมันเกินไปแล้วล่ะครับไปไปไปบ๊ายบายครับ